วันนี้นะคะพบกับยูที่ปรึกษาการขายมิตซูบิชิสาขานวมินทร์นะคะ วันนี้นะคะมีนัดหมายส่งมอบรถที่โชว์รูมของเรานะคะ เป็นรุ่นไหนเรามาชมกันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นมิตซูบิชิมิราจนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมของเรานะคะ เป็นรถอีโคคาร์รุ่นประหยัดน้ำมันของมิตซูบิชิเลยนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทนะคะ ก็คือเป็นรถที่ผ่อนสบายแล้วก็แถมประหยัดน้ำมันและที่สำคัญออปชั่นก็ครบจัดเต็มได้หน้าจอทัชสกรีนสัมผัส เจ็ด นิ้วนะคะ คันนี้นะคะ เรามีการตกแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างเรามาชมเลยค่ะ ตัวนี้นะคะตัวอักษรด้านหน้านะคะเป็นมิตซูบิชิ ก็คือเป็นโลโก้มิราจนะคะ ตัวนี้ด้านข้างก็จะมีในส่วนของล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกลายได้เลือกลายยางได้นะคะ แล้วก็คาลิปเปอร์น็อตสีสามารถเลือกได้ลายแม็กของเรามีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ กว่าลายเลยนะคะ ตัวนี้มาด้านข้างก็มีการติดตั้งเป็นคิ้วกันศาสตร์ แล้วก็ฟิล์มกรองแสงสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ แล้วก็มีการรับประกันให้ เจ็ด ปีนะคะ ตัวนี้ หลักๆนะคะคันนี้ลูกค้าเน้นแบบเดิมๆเน้นใช้งานนะคะ ก็ไม่ได้ติดตั้ง อุปกรณ์ตกแต่งอะไรเยอะนะคะ เน้นส่วนลดซับดาวเพื่อค่าใช้จ่ายรับรถก็คือจะน้อยกว่าปกตินะคะ แล้วก็ตัวนี้ เราแถมเป็นผ้าคลุมรถให้ด้วยนะคะ อันนี้กล้องตัวเก่าตัวที่เราเปลี่ยนให้ก็คือเราเอาให้ลูกค้าเก็บไว้ด้วย แล้วก็ติดตั้งเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสาร ภายในกันนะคะ ฟังก์ชันด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ มีหน้าจอทัชสกรีน เจ็ด นิ้วแบบนี้นะคะ สามารถรองรับ Apple CarPlay ระบบ Android Auto นะคะ แล้วก็ระบบการปรับอุณหภูมิต่างๆ พัดลมต่างๆ ก็คือจะเป็นแบบหมุนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ มัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถกดรับสายวางสายลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะคะ เป็นกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ นี่ ก็หลักๆก็จะเป็นออปชันประมาณนี้เลยนะคะ ที่มาเดิมๆจากโรงงานนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจเดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นเดี๋ยวยุบอกโปรโมชั่นให้นะคะสำหรับโปรโมชั่นคันนี้นะคะ ก็ใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าจะได้แต่งแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจ อยากใช้รถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันแบบนี้เน้นคล่องตัวขับขี่ในเมืองก็สามารถ inbox สอบถามเข้ามาได้หรือโทรเบอร์ติดต่ออยู่ได้โดยตรงนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า นะคะสำหรับวันนี้ก็ลาลูกค้าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ